ทำไมครัวมันดูแบบสนุกอย่างนี้ทำเคบับแล้วก็เต้นไปด้วยวู้ฮู้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Wrap House หรือบ้านแรปอะไรสักอย่างวะ ร้านเปิดร้านอาหารทำเคบับขายนะฮะ ไม่รู้ว่าเรียกเคบับไหมแต่บ้านผมเรียกเคบับนะนั่นแหละขั้นแรกเลยโอ้โหเมาส์โคตรเร็วขอปรับเมาส์แป๊บนึงนะโอเคปรับแบบ RTX มาด้วยนี่ภาพ RTX แบบโอ้โห เงาแสงที่มันต่างกันเมื่อกี้มากเลยไปเราไปทำครัวกันดีกว่าดูจาก Read Tutorial แล้วเขาให้บอกว่า check donor อะไรวะอ๋อ chicken doner นะไปวิ่งเข้าไปทำอะไร ขั้นแรกก็ให้เราทำการ cooking ตัดไก่มาใส่บนแป้งอย่างนี้อย่างนี้นะแต่ไม่ใช่ใส่แป้งดิใส่ถาดเข้าใจแล้วอยากเล่นแล้วอยากเล่นแล้วกอดอกตบมือเก่งจังเลยนะเพิ่งเริ่มเกมมาก็ได้ตบมือเล่นเลย <laughs> ชื่อว่านี่ ท่าซอเบโรยอะไรลุง chicken doner แล้วซื้อใช่ไหม confirm push เรียบร้อยของเข้าร้านยัง unpack ฮะ unpack ดิไปหยิบเข้าครัว กระชับกระเฉงกระชับกระเฉงเอาวิ่งอ้อมทำไมเนี่ย <laughs> เดี๋ยวยังไม่ open ขอย่างไก่ก่อนอันที่ย่างไก่กูอยู่ไหนวะเนี่ย เอาอยู่นี่โอเคไปชิ้นที่สองฮะ cook cut นะ cook cut cook cut เฮ้ยไม่ทอดดิ ที่ตัดเราอยู่ไหนอะ เฮ้ยเขียงอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่นี่ ยกหมดลังไม่ได้เหรอโหต้องเตรียมอะไรเยอะแยะ นี่วางไว้นี่ก่อนก็ได้ชืบ unpack แป้ง1 2อ้าวหยิบได้ที่ร้านเหรอ take on ได้ไหมสวยดีวางไว้ก่อน <laughs> เพิ่มความสะอาดในครัวเรือนของคุณ <laughs> อันดับแรกเราก็มาหั่น นี่เป็นไง เสร็จแล้วไงต่อนี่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  เขาให้เรา cook ฮะเราลืมเปิดเหรอเราลืมเปิดนี่หว่าประตู สวัสดีครับวันนี้ร้าน เราชื่อร้านว่าอะไรวะเนี่ยร้านเราเปิดทำการแล้วด้วยเคบับคุณภาพสูงและก็ ด้วยความสะอาดถูกหลักอนามัยนะตอนนี้ก็สาธารณสุขก็เข้ามาตรวจแล้วก็พบว่าร้านเรานั้นสะอาดทุกขั้นตอนสุกยังเฮ้ยสุกแล้วสุกแล้วเขาบอกว่าให้เอาฐานมาใช่ไหม วางป้าไปทีหนึ่งแล้วก็ใช้มีด ปาดไปหนึ่งทีนะฮะแล้วก็ใช้ที่ตัก ตักใส่อย่างนี้เอาอันนี้ใส่แป้งใช่ไหม ชึบนี่ เอาวางไปก่อนดิไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวเปิดร้านก่อนเราทำเสร็จอันหนึ่งแล้ว เปิดร้านจ้าชิงมีลูกค้าเข้าไหมเอ่ย <laughs> มันเข้ากับดนตรีตรงไหนวะสวัสดีครับคุณผู้หญิงต้องการอะไรครับรับออเดอร์นะฮะเขาต้องการ อะไรวะน่ะกระหล่ำนะฮะแล้วก็ไก่อ๋อต้อง wrap ก่อนต้อง wrap นี่ได้แล้วฮะคุณผู้หญิงเดี๋ยวใส่ถาดไปเขาด้วยมันใส่ถาดตรงไหนเนี่ย เฮ้ยมานี่ this one วางฮะอ้าวกูใส่ถาดไม่ได้ ไม่เป็นไร <laughs> ถือไว้อย่างนี้แล้ว เนี่ยคุณผู้หญิง <laughs> ถูกต้องไหม ถูกต้องไหม เอา ผมเอามา ให้ในถาดแล้วนะครับคุณหรือว่าเขาต้องการที่จะแพ็คกลับบ้านนะเดี๋ยวรับออเดอร์ก่อน สวัสดีครับเชิญครับเชิญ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  คุณต้องการอะไรกันทุกคนอ๋อนี่มีกินหน้าร้านนะฮะมากินหน้าร้านคุณพี่ต้องการอะไรครับ คุณพี่ต้องการอะไรนะผมลืมแล้วคุณพี่ต้องการอะไร มีทานหน้าร้านนะคุณพี่เขาต้องเดี๋ยวเอาคุณพี่คนนี้เขาก่อนนะเขาต้องการที่จะทานที่ร้านคัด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 เยอะๆคัดเยอะๆตักทีนึงฮะ ชึบโอเค เอ้าไม่ใช่ดิ take on ฮะไปคุณพี่ฮะเชิญฮะคุณพี่เชิญฮะได้ยังเอ้าไม่กินอ่ะกูทำอะไรผิดเนี่ย <laughs> เอ้าลูกค้าหนีเดี๋ยวก่อนลูกค้าอย่าพึ่งคุณลูกค้าครับเดี๋ยวก่อนครับก็พี่เอ้าทะลุตัวกูด้วย <laughs> เอ้ามีแมวด้วยนี่มันน้องแมวอูอีอาเนี่ย อูอีอาอีอาอูอาอีเอกดีกว่าอ๋อนี่ถาดดำอยู่นี่โถ่เอ้ย ให้ตาย เอาวางดิไปมันต้องห่อดิเอ้ยมันต้องห่อนะห่อนะฮะห่ออย่างนี้ wrap นี่อันนี้คือที่หนึ่ง this one this one โอ้ต้องมีเพื่อนช่วยแล้วฮะอันนี้คุณผู้หญิงคนแรกนะเขาต้องการแค่เนื้อแล้วก็นี้เขาต้องการผักด้วยผู้หญิงคนนี้เขาต้องการเนื้อนะฮะต้องการเนื้อเอาไปเลยฮะเสิร์ฟถึงที่ครับคุณผู้หญิงขอให้ทานให้อร่อยส่วนป้าคนนี้เขาต้องการหั่นผักด้วยนะฮะมาวุ่นวายหน่อยนิดนึงนะฮะตอนนี้เป็นวันแรกของการเปิดร้าน แป้งอยู่ไหนแป้งอยู่นี่นะฮะแป้งโอเคใส่ผักเข้าไปนะฮะ อ๋อซุปนี่แรปนะฮะ แรป โอเคได้แล้วนะฮะอ้าวเขาไม่จ่ายตังค์กันเหรอเฮ้ยเดี๋ยวเอานี้ป้าจ่ายตังค์ยังเนี่ยต้องการเนื้อทั้งสองนะฮะได้เลยเดี๋ยวรอแป๊บนึงเดี๋ยวผมแป๊บนึงเดี๋ยวปูแป้งก่อนนะปูแป้ง ปูแป้งไว้นี่หนึ่งสองเฮ้ยอันนี้ขวางทางออกไปก่อนนะฮะ เมื่อไหร่จะสุก <laughs> วันนี้ฮะโอ้โหเนื้อหมดเลยนะต้องการกินแค่เนื้อกันใช่ไหมเนี่ยหั่นผักรอก็ได้ มาฮะหั่นผักรอ ฉับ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 สุกแล้วสุกแล้วสุกแล้วนะฮะ ครับ คัดฮะคัด คัดฮะคัดคัดไป2 3นี่เขาเรียกว่าเป็นงาน เอาเป็นงานเลยประกันงานประกันเงินไง1 2เดี๋ยววางไว้ก่อนนะ1หยิบมาอีก2แล้วก็พันฮะพัน ไม่ได้ลูกค้าคนหนึ่งกูก็ได้คนหนึ่งเอาไว้ตอนนี้ เดี๋ยวก่อน ครับ มาหยิบมาดิ กูก็คนเดียว เฮ้ยเอาไปเอาไม่ใช่เหรอ อะไรเนี่ย อ๋อนี่ผักนี่หว่า เอาเนื้อเอามิตรเนื้อเอาป้าเสื้อแดงผัก ป้าเสื้อแดงกับลุงใช่ไหมผัก เอาไปลุงขอโทษนะฮะที่เสียเวลา ขอบคุณมากฮะขอบคุณมากอ้าวน้องกูเดินหนีแล้วทำยังไงกับขยะพวกนี้วะ ทิ้งไปก่อนที่อ่ะ ทิ้งไปนะฮะทิ้งไป คุณผู้หญิงนี้เขารับอะไรนะคุณผู้หญิงนี้เขารับเนื้อนะฮะเนื้ออึ๊บ <laughs> ไม่อยากกินสภาพอนามัยเข้าเลยวะ <laughs> แป๊บนึงนะฮะผู้หญิงแป๊บนึงนะฮะ นี่ วางไม่ได้ด้วย ชืบนี่ เป็นไง อร่อยไหมฮะ ถึงเวลาปิดร้านแล้วเรากำไรบ้างหรือเปล่านะดูจากหน้าตาแล้วน่าจะแซ่บอย่างแน่นอนค่อยๆกินด้วย <laughs> เคบับสูตรเราเองนะอร่อยถูกใจอนามัยถูกลืมวันนี้ติดลบไป172เลยวะ <laughs> กูทำงานเอาสังคมใช่ไหมเนี่ยอ๋อนี่ไงเขามีตังวางให้ แล้วคนที่เหลือก็จ่ายตังค์มาเนี่ยอ๋อเนี่ยลืมเก็บตังค์เราลืมเก็บตังค์ นี่ไง ก็ว่าเขาไม่จ่ายนี่วางไว้ก่อนแหมเป็นไงไม่ขาดทุนแล้วร้านเราก็ประมาณนี้นะฮะต้องการพนักงานเพิ่มนะใครสนใจมาเป็นพนักงานร้านเราก็ท่องไว้สโลแกนนะฮะอร่อยถูกใจอนามัยถูกลืม <laughs> โรยเกลือปิดด้วยท่าลุงโทนี่ นี่กินแล้วแบบจะเข่งนะ